สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ไร้สังกัดครับ แม่มาหากินไกลแดนเหลือเกิน ข้ามเขตมาเลยครับ มาร่วมทีมป๋าทอมครับ โอ้ ฝนมาแล้วพี่น้อง อย่าเพิ่งตกเลยครับ <laughs> ให้ได้ทำงานก่อนเถอะ โอ้ เตือนเห็บครับพี่น้อง เอามาดูคันเหลืองครับ ไร้สังกัดน่าจะส่งมาสามครับ น่าจะส่งมือปืนมาสาม โอ้ โอ้ มาครับ แปรดแปรดไหมคันนี้ รู้สึกว่าคันแดงจะขึ้นไปก่อนแล้ว โอ้ ลั่นลั่นเลยครับพี่น้อง โอ้ฝั่งทอมปลาทอมฝั่งนี้ทางแห้งดีมากเลยครับ กินไปกินมามันก็แห้ง เอา มาแล้วครับทีเด็ดเสียท็อป โอ้โหโอ้ สับล่องครับสับล่อง แหม เจ โอ แปด ซี ครับ โอ้มีสวนทางลงมาอีก <laughs> โอ้ <laughs> ไปไปไป ไปได้ครับ โอ้เงียบๆเลยรถไฟฟ้าครับ <laughs> เสียงเงียบเหมือนรถไฟฟ้าเลยสิท็อป ไปแบบเงียบๆครับเนิบเนิบ จี โอ แปด ซี เอายังรอคิวอยู่ครับกับเจ้า แคท สามหนึ่งห้า นะครับ สามหนึ่งห้า ดี แอล มาครับมาครับมา ปุ๊บ โอ้ทำไมมันร้อนแต่เรา ส่วนมากจะเป็นฮีโน่เลยนะครับ โอ้ โอ้ไปได้ครับ โอ้ซูโม่ครับ เรนเจอร์ ซี เอส นี่ จะหัวรุ่นไหนไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่าอะไรใต้หัวเก๋งพี่น้อง โอ้ แหม ไปได้เสยแล้ว โอ้เนิบเนิบเลยครับ สบายใจเลย ไปได้ชิวๆครับ ไม่ขึ้นนิ่มๆเลยไหม เจ๋วเลยครับ นี่ก็จอดรอครับ อู้ลึกแท้ ไปได้ครับไปได้ ครับโอ้ใหญ่มากเลยอะ แค่สามหนึ่งห้า สับล่องครับ ไปครับ ลื่นหน่อยๆ ไม่เป็นปัญหาครับ ว่าพีท มีคนทำหาเยอะเหลือเกินว่าไอ้หนุ่มยินไปไหน ไม่เห็นมาเลยครับ เสียพีท โอ้โห ผู้รับเหมา แต่ไม่กล้าตกหรอกครับ อ่าครับ นืดหน่อยครับตรงนี้ แหม เอาเขาไม่อยู่จริงๆ เอ้ามีสีเขียวสองคันเลยวะ ถ่ายคลิปถ่ายไปถ่ายมา หายเกือบ เกือบขาดพี่น้อง ยังดินเหนียวได้ขาดเกือบ เอ้าเขาคืออะไรลง นักรถเขาเหรอวะ <laughs> เขาเท่ได้บ่บางเท่อะ บางเท่เท่ได้บ่ โอ้ โอ้นี่ไรสกัดมาแล้วครับ อันนี้สีเขียว อันนี้ก็เขียวหัวตอนเดียวเหมือนกันด้วย แจ๋ว คันนี้เดก้าครับ คันนี้น่าจะต่อจากอู เค พี ครับ อ๋อมือเชเตอร์ เอาตามตูดกันลงมาเลยครับ โอ้ ตายแล้วแมคโครไม่ได้พักเลย อ่ะเต็มอีกคันครับ โอ้หนูน้อยหมูแดงมาแล้ว ว่าพีท เออ เออ โอ้ สู้ปองสู้ <laughs> โอ้แรงจัดครับเออ เออเดือดรบ มาดูกันนี้ครับไม่ สีเขียวหน้าเลด บัตรกรวดส่งเข้าประกวดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ พี่น้อง พี่น้อง <laughs> ไม่รอดให้มันรู้ไปครับ ตกไม่ตกเดี๋ยวก็รู้อีกชั่วโมงหนึ่งต่อจากนี้ไป ฮะเย้ <laughs> ตาทม อยากเห็นใกล้ๆเหรอจัดไป แคปสามหนึ่งห้าครับเอาอยู่ครับรถดำน่าจะสิบกว่านะพี่น้อง อะไร โอ้หูดับครับพี่น้องหูดับ เดี๋ยวดูมอด มือปืนเสียเนตร <laughs> โอ้ยคันนั้นยังไม่หยุดอีก โอ้ เดือดเห็บ ทางเริ่มโดนแดดก็เริ่มแห้งแล้วครับ เริ่มจะไปได้เริ่มจะวิ่งได้คล่องแล้ว โอ้โหดู background เราครับดำปีเลยนะพี่น้องนะ แงนขึ้นไปบนฟ้านิดหน่อย แล้วจะเจอกับแสงที่มืดรำไรรำไร ดูอะยับ เฮ้ยมันขับให้เงียบได้ด้วยเหรอวะคันเนี้ย <laughs> โอ้อะหมด เอ้าเข้าไปไหนอะนู่นอ่ะ <laughs> โอ้ปลาทอมสั่งลูกน้องอะไรไปนู่น อ่ะเดี๋ยวเราจะปิดท้ายกับไฮเทคคันนี้ครับ อืม ทีมงานพระแม่ธรณีครับ เป็นหนึ่งในทีมงานที่ ลงลุยงานหลวงกับเราวันนี้นะครับ นี่ก็มาเปิดน้ำกันน้ำตั้งแต่แรกๆเลย ไมโครตัวเดียวครับเอาอยู่ครับว่าสั้น ไปเรื่อยๆครับ ถ้าฝนมาก็คงจะต้องจอดพักผ่อนกันตามอัธยาศัยก่อนครับนี่ดูโอ้ เอาไปเดี๋ยวจะปิดท้ายวันนี้ครับ ตัวหล่อเลยประจำทีมงาน โอ้โห ถล่มไปเลย ดังๆถล่มน้องถล่ม บ่อใหญ่เลยครับ มีแต่เสียงดังๆเลยนะพี่น้องนะ เออ ป๋าทอมครับคุมงานครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมสวัสดีครับ